Good morning วันที่ วันที่เชอเป๊กเติบโตขึ้นอีกหนึ่งขั้น <laughs> อัดไว้ record ไว้ การเติบโตมันแบบ มันไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่แค่มันกังวล ก็เลยมาออกกำลังกายให้หายเครียดก่อน ซึ่งเชอเป๊กเติบโตขึ้นอีกหนึ่งขั้น ในเรื่องงาน เชอเป๊กจะต้องเป็นผู้นำมากกว่านี้ จะต้องนำทีมให้ได้ <laughs> ทำงานกับคนแบบ โอ้ยเหนื่อยมาก สู้ สู้ You are not like a baby. We need to grow up. สู้ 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 ออกกำลังกายจะได้หายเครียดหายกังวล เมื่อวานโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบ ทีราว เหมือนแบบโดนแบบ ตบสติให้ตื่น เชอเป๊กตื่น ตื่นได้แล้ว มีสติ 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 แก้ปัญหา แก้ปัญหา อย่าจม อย่าจม ออกกำลังกาย สู้เขา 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 เก่งมาก เชอเป๊ก สิ่งที่ดีของเดือนนี้ก็คือ น้ำหนักแตะเลขสี่แล้วค่ะ เอ๊ ซึ่งไม่ได้แตะมา สิบห้า ปี แค่ขึ้นเลขสี่อาจจะเป็น สี่สิบเก้าจุดเก้าแปด แค่นี้ก็ถือว่าดีใจละ